สวัสดีค่ะ มานี มานะ บทที่สิบเจ็ด โอเค thanks for watching ขอบคุณที่ดูนะคะ Subscribe, like, share, that make me feel happy. อืม โอเค เริ่มเลยเนาะ เริ่มเรียนกันเลย อ่า อ่านตามนะคะ หรือฟังก็ได้ แม่ ใส่ เสื้อ สีฟ้า แม่ใส่เสื้อสีฟ้า ถือ เสื่อ และ ถือเสื่อและ จาน ใส่ มะม่วง จานใส่มะม่วง อึ๊บ อืม มานี เห็น แม่ อืม แป๊บหนึ่ง ตัวใหญ่ไป อ่ะ มานีเห็นแม่ ก็ ดีใจ มานี ขอ เสื่อ และ ปู ให้ ก็ดีใจ มานี ขอเสื่อ และปูให้ แม่ นั่ง โต ก็ นอน บน เสื่อ แม่นั่ง โตก็นอน บนเสื่อ อึบ อ่ะ แม่ วาง จาน มะม่วง แม่วางจานมะม่วง ให้ มานี ให้มานี มานี กิน มะม่วง ใน จาน มานีกินมะม่วง ในจาน แม่ ว่า มานี ไป ทำ อะไร มา แม่ว่า มานีไปทำอะไรมา พ่อ รอ มานี อยู่ นาน พ่อรอมานีอยู่นาน มานี ว่า เจอ ชูใจ และ ปิติ มานีว่า เจอชูใจ และปิติ เขา เล่า ว่า ไป ภูเขา มา ที่ ภูเขา มี อะไร เขาเล่าว่า ไปภูเขามา ที่ภูเขา มีอะไร น่า ดู แยะ น่าดูแยะ พ่อ ว่า ถ้า ว่าง พ่อ จะ พา ไป พ่อว่า ถ้าว่าง พ่อจะ พาไป นี่ฝึกอ่านนะคะ ฝึกอ่าน อ เอ นอ เอน consonant then vowel เอน จอ เอ นอ เจน เดน เบน เลน เอน อันนี้ไม้ไต่คู ไม้ไต่คู ไม้ไต่คู อืม ไม้ไต่คูนะคะ หอเอนอเห็น ไม้ไต่คูเห็น หอเอนอเห็น ไม้ไต่คูเห็น เอ ไม้ไต่คู it become สระเอะนะ กลายเป็นสระเอะ เปลี่ยนรูป เป็น เอะ หอเอะนอเห็น โอเค เอ็น เอ็น เย็น เย็น เป็น เป็น อืม เออ ไม้หันอากาศ ไม้หันอากาศ อันนี้นะคะ ไม้หันอากาศ อ่า ไม้หันอากาศ ไม้หันอากาศมันจะกลายเป็นสระอะ เปลี่ยนรูปนะคะ for อะ งอ ฟัง ยออะงอยัง รออะงอรัง ลออะงอลัง วออะงอวัง ฟัง ยัง รัง ลัง วัง พัง ดัง บัง อุ้ย ขัง ถัง นี่ ตัวสะกด ฝึกสะกด ปิดตัวสะกดก่อนแล้วอ่านคำเดิม อืม บออางอบาง บองอบาง หนังสือเล่มนี้เก่า มากแล้วนะคะ อืม โอเค บออางอบาง บางอบาง อืม อันนี้เป็นบางงอบาง แต่ถ้าเป็นดิฉันอ่าน บออางอบาง โอเค บาง จาง กาง ฟาง ยาง วาง ถาง หาง ยออิงอยิงนะ ยอยักษ์สระอิงองูนะคะ ยออิงอยิง ลิง ผิง ขิง ยออุนะคะ ยอยักษ์สระอุ ยออุงอ ยุง ยุง ลุง หุง ถุง โอเคนะ แอนไม้หันอากาศอีกครั้ง แต่ไม้หันอากาศใส่ไม้เอกและไม้โท ไม้หันอากาศมีไม้เอกและไม้โทนะคะ ยออะงอยัง ยั่ง ยั้ง ยออะงอยังเอกยัง ยังโทยั่ง อืม อืม <laughs> sorry ดออะงอดัง ดัง ดังโท ดัง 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 รออะงอรัง รังเอกรัง รังโท รั้ง ลัง ลังลั่งรั้ง อึบอึบอึบเงียบเงียบอืมโอเคอืมอันนี้ตออะงอตัง ตังเอกตัง ตังโทตั้ง ชออะงอชัง ชังเอกช่าง ชังโทช่าง ชัง ช่าง ช้างแอใช่ ชัง ช่าง ช้าง อืม สออะงอสัง สังเอกสั่ง สังโทสร้าง สัง สั่ง สร้าง อืม ใช่ใช่สระอัวนะคะ ดออัวงอดวง พออัวงอพวง อืม พวง รออัวงอรวง รวง อืม แป๊บหนึ่ง มันอ้วนไป ลวง โอเค ตวง ตวง หวง สระอนะ มองอ นี่ อันนี้ มองอ กลายเป็นมอง มองอ มอง อืม ลอองอ ลอง กอง ตอง ของ สอง ตองเวลา เวลา ฉันคิดว่าพวกคุณเคยเห็น โอ้ sorry อะไรเนี่ย เนี่ยเนี่ย มันเป็นอะไรวะ อึ๊บ แป๊บนึงนะ เนี่ย ฉันคิดว่าพวกคุณเคยเห็นแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ใช่ไหม แบบนี้ แบบนี้ อ่า ตองหนึ่ง ตองสอง ตองสาม เราเรียกว่าเลขตอง อืม อ่ะ โอเค อึ๊บ อืม แป๊บนึง อ่ะ โอเค น้ำเย็น เอ็นดู อยู่ห่าง วางลง คงที่ พี่น้อง มองเห็น เป็นห่วง สีม่วง งวงช้าง นั่งนิ่ง ชิงช้า ผ้านุ่ง ผ้านุ่ง ทุ่งนา หาเสื้อ ปูเสื่อ เชื่อฟัง นั่งกิน ยินดี ที่ว่าง หนังสือมานีมานะ อ่า มันมีให้ดาวน์โหลดใน Google นะ อินเทอร์เน็ต You can download มานีมานะ on Google มันมีอยู่นะ it have โอเค บทต่อไปเป็นบทที่ สิบแปด นะคะ ขอบคุณที่ดูนะคะ แล้วก็ถ้ามีคำถามหรือมีคำติชมอะไรก็เขียนได้นะ บอกได้นะคะ มันเป็นกำลังใจให้ทำงานต่อไป มันทำให้มีความสุขนะคะ Thank you for watching and subscribe, like, share, and if you have any recommend or uh, how to say uh, com อะไรอยู่นะ anything you would like to tell me, just leave your message. Thank you for watching ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ。